อุ้ย นี่นะประมูล
กี่บาทดีครับกี่บาทดี
เข้มหล่อมากเข้มเข้มหล่อมากเข้มหล่อมากเข้ม
เปิ้ลนางตัวดีเปิ้ล
อ๋อลืม
เปิ้ลนางตัวดี
mission นี้คุ้มแล้ว
คุ้มไหม ใครเลือกมานะ เลือกเองด้วย
ขอบคุณพี่ตั้ม
เกือบแล้วนะ
โอเค คอด้วยคอ
เข้มเช็ดเข้มด้วยนะ
เข้มอยู่นู่น อุ้ย นี่นะประมูล
กี่บาทดีครับกี่บาทดี
น่ารักมาก